Category
การ์ตูน
โอ้
โอ้โห
ยากไปอะ
ดูอยู่นับเรื่องได้
ชื่อตัวการ์ตูนเหรอ เอาเอาแบบง่ายที่สุดเลย
กูว่าต้องมีคนซ้ำแหละถ้าง่ายที่สุดเนี่ย
จริงเหรอถูกไหมอะไรเดี๋ยว
ไป
ชื่อตัวการ์ตูนเหรอหรือว่าชื่อการ์ตูน โอ้โห
โอ้
ง่ายจริง จริงจังแต่ว่าไม่ได้
กูว่าต้องทายให้ถูกนะแม่อุ้ยกูว่าเครียดด้วยอะ
น้อง ของพี่คือโลโก้แบบ
ไม่ดูเพราะจำไม่ได้เฮ้ยตัวนี้
อัน
ตายห่า
เฮ้ยตัวนี้ง่าย
ตายห่า
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรวะน่ะ
ตัวชื่อตัวการ์ตูนใช่ไหมชื่อเป็นตัวละครเลยใช่ปะ
ชื่อชื่อ
อ๋อรู้ว่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอันนี้อะไรอะตอบไม่ได้อ่ะ ชิบหายแล้ว
ตัวนี้ง่ายที่ได้เนี่ย
แสดงว่ามีแค่ตัวเนี่ยกับตัวที่พี่อีกตัวหนึ่งอะง่าย
เว้ยพิมพ์ ยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย
แต่ของพี่น่าจะตอบไปไม่ได้
อีเหี้ย พิมพ์ไม่เสร็จ
นี่
อ๋อเออฉัน
เออ
นี
ฉัน่จะเสร็จ
เดี๋ยวสิคิตตี้พี่นัทสิอุ้ยเหมือนนะ
เออได้อยู่ได้อยู่
เหมือนเหรออย่าให้กำลังใจมั่วซั่วเอาเหรอ
เออได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แบบว่า
ได้ <laughs> ก็กูได้ถูกไงแสดงว่าได้
ชอปเปอร์คือใครอ่ะ
ตัวละครในวันพีซ
หมาพี่จอยเหรอ
พี่จอยได้ไหมได้ไหม
เอากูนึกว่าหมาพี่จอย
เออถ้าพี่เห็นพี่ก็รู้อ่ะ
กูจะกูจะตอบว่าเปาบุญจิ้น
ตัวการ์ตูน
เป่าปุ๊บ
พิมพ์ไม่ทัน นึกว่าหมาพี่
โอ้ย
เอออันนี้ง่ายจะตาย
ง่ายสุด
เออแต่อันนี้วาดไม่เป็นไง
เออ
โดราเอมอนตอน
เวรกรรมอะไร
พากูไปเปลี่ยน
เหมือน
วะเนี่ย
ผ้าอ้อมด้วยจ้า
เด็กใส่ผ้าโอมเลยอะ
ๆ
เหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
feel เดียวกันกับตอนฉันได้คิตตี้ง่ายแต่วาดไม่เป็น
เหมือน เหมือน
เออ
ไป
ยังคิดไม่ออกเลย
อ๋อฉันไม่ต้องวาดนี่หว่าตายหาแล้วกูคิดง่ายใครเดี๋ยว มึงกะจะคิดอันที่วาดง่ายๆเลยไปไม่ต้องวาดตัวเอง ไปแล้ววิ่งเอาใหม่
ได้เสร็จแล้ว
เอามันแก้ไขไม่ได้เหรอเอาได้ได้ได้เนี่ย มาแล้ว โอ้โห
อืม ง่าย
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าคนไทยจะทายถูกหรือเปล่า
เออเรามาพยายามวาดให้เขาสามารถทายได้เนี่ย
จำละใจร้ายต่อกูมากเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
ก็ทุกครั้งที่วาดเนี่ย ให้ทายได้
ก็พยายามแล้ว แต่ทำไม่ได้จริง
ตายโหงไม่ยากตายห่าแล้ว
ๆพยายามวาดทุกคำอยู่แม่งไม่ได้
โอ้ยโอ้ยรู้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 
อะไรอ่ะตายแล้วเดี๋ยวนะ
อีหยังวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะเอาตามที่เห็นแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่รู้ละถึงมันจะ
เออพิมพ์
โอ้ยพิมพ์ไม่ทัน
ไม่เข้าก็เถอะกูว่า
ไม่ทันนะ
น่ะ
ต้องถูก
เพราะว่าพิมพ์ผิด
พิมพ์ไม่ทัน
แซนด์วิชทูน่า
เอาเชี่ยตายห่า
แซนด์วิชทูน่า
เออ
ฉันคิดไม่ออกกับเวลามันน้อยอ่ะ ที่คิดไม่ออกอ่ะ
แซนด์วิชไส้ปลา
คิดไม่ออกว่ามันคือทูน่า
ไอเนี่ยจะว่าไอ้สีดำๆมันคือจะวาดหน้าให้สองหน้าเว้ยแต่แม่งไม่ทัน
กูเห็นแค่ปลากับแซนด์วิชก็แค่นั้นแหละคิดไม่ออกแล้ว
ส่วนไอ้ตรงนั้นเขียนเลขสองเว้ยแต่ลบทิ้ง
ไม่มีหัวครีเอทีฟอะไรทั้งสิ้น นะกูว่าแล้ว
พี่จอย
ตายห่า
พี่จอยเรามาทำความตกลงกันก่อน
ฉันพยายามแล้วนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
บะหมี่ก็บะหมี่หรือจะเรียก
บะหมี่มัก
เห็นไหมถูกนางทายถูกฉันเชื่อเนี่ยจากแค่บะหมี่หอ
แม่จะพิมพ์ว่าอะไรต่อ
แต่ว่าคนเราอ่ะจะเรียกบะหมี่ก็เรียกบะหมี่จะเรียกหมี่เหลืองก็เรียกหมี่เหลือง
แม่จะพิมพ์ว่าอะไรต่อ
หมูแดง
อ่ะก็ถูกก็ได้ไง
เห็นไหมฉันวาดฉันวาดทายถูกเห็น
มันก็ความหมายเดียวกันแหละ เฮ้ยอันนี้พี่ก็ถูกนะ
เราวาดไม่เป็นนะ
แต่พี่พิมพ์ไม่ทัน
รู้
เออ
<laughs> มาได้แต่
น้องไก่
เออ
น่องไก่
นี่
เพราะไม่มา พิมพ์ไม่ทันไง
งงไก่เอากันนั่นแหละ
โอ้โหแม่
เอาขนมคืออย่างนี้เหรอเอาแล้ว
ได้หมดอ่ะที่มึงเขียนมาได้หมดอะ
เอาละเอาละต้องรู้แล้วนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ยากแล้วเดี๋ยวนะ
ไม่มีสีอะไรบ้างวะ
นึกไม่ออกอ่ะ อุ้ย
แค่นี้เลยได้ไหมวะมึงจะตอบได้ไหม
พี่จอยไม่ขอแค่
เออเพิ่มมีเวลาเพิ่มความน่ารัก
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ชี้ กูว่าก็เหมือนกันนะ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ยอันนี้อันนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้น่ารักอ่ะ ตายห่าแล้วแต่มันชื่ออะไรวะ ไม่วะ
เออ
มันเรียกว่าอะไรวะ
ก็ใช่แหละ เว้ยอันนี้น่ารักอ่ะเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดูว่าชื่อเต็มเต็มมันเรียกว่าอะไรวะ
ว้าย
ใจไหม
น่ารัก
ใครตอบ cotton candy
โอ้ไฮโซเกินแล้วฉัน
<laughs>
ของคุณจอยวาดสีน่ารักอ่ะ
เออ
ใจไหม
คิดว่าพี่นัทจะตอบ cotton candy
no
ล้ำมาก
เออ
คอนใน
เออเสียงแม่งน่าตบเนี่ย
โหยคนวาดนี่อย่างเก่ง
ตอนแน่
ขอบคุณนะ <laughs> วาดได้เยี่ยมฉันจำไม่ได้ว่าสีน้ำเงินมันอยู่ตรงไหนอุ้ยเธอได้ถูกด้วยเหรอเก่งมาก
มันมีสีน้ำเงินด้วยมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอวะนะ
ก็กูจำไม่ได้
เป็นผ้าอยู่ด้านบนไหมอะอ๋อบัวลอยไข่หวาน กูตอบอะไรไปวะ
คุณจอยอ่ะโหนวาดออกจะเหมือน
เฮ้ยพี่ตอบอะไรไปวะ
What the fuck
ไข่แดง
ไม่คิดคิดไม่ออกว่ามันไข่อะไรวะมันอีกคำหนึ่งกันเลยแบบไข่แดง
อร่อย
บัวลอยไข่แดง
please
โอ้ my god
เออ แต่คือวาดรู้อ่ะ
อุ้ยน่ารักเกินวาดไม่ได้พี่จอยจะบ้าเหรอ
เอ้า
ไม่คิดว่าเป็นพี่นัดบ้างเลยเหรอ
ตายห่า
ไม่ใช่
แสดงว่าพี่ได้พี่นัดเนี่ยแหละอะไรเนี่ย
แม่ ทำไมวะ
คิดไม่ออกมันข้างล่างไม่เขียนว่าอะไรวะ
นิดเดียว
จำได้แค่เนี้ยไอ้ข้างล่างไม่รู้คืออะไร
ตายห่าไม่ทันเลย
ตัวอะไรเนี่ย
เสริมสร้างจินตนาการ ชุบ
แค่นั้นแหละ
<laughs>
รูปทรงไทยว่าเรา
แปะส่งท้ายเป็นไงมั่ง
น่ารักสุด
โอ้ยน่ารักน้องแมวสีดำ
โอ้ย
ๆและดู
โอ้ย
<laughs> อย่างกากอ่ะ
ฉันลืมไปว่ามันจับเวลาน่ะ
โอ๊ยอย่างฮะ
ตอนแรกนึกว่าอันคือเห็นพี่จอยว่านะนึกว่าอันนี้สิเอ้า
พี่โคตรน่ารัก
น้องหมาน้อยของเรา
โอ้ยมอกี้
มันน่ารักอยู
ทำไมต้องให้กูมาจบทุกทีเลยอ่ะ
่
อันนี้แบบ
มันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วว่าต้องทำไงอะ
หมาตูเหมือนเปลี่ยนสายพันธุ์ไปแล้ว โอ้ย
มันไม่ทันแล้ว
นี่นัดวาดอะไรมาคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้าก็ส้นเท้าแตกใช้โพก้าไง
เอาเหรออ่านไม่ออกนึกว่าแบบทากะอะไร
อะไรอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นตีนแตกเหรอฮัลโหลย
โตแค่ เค้กอ่ะ
เป็นรูปที่แบบไอ้เหี้ยต้องการจะสื่ออะไรกับกู
ไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแบบเท้าเหม็นเนาะจะสื่อว่าตัวเองเท้าเหม็น
ตีนแตก
ตลกอ่ะ
ยังไม่รู้วะ
ลืมไปลืมไปว่ามันนึกว่าต้องทายไง ฮัลโหลย